สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ปีโป้กัมมี่เคี้ยวสนุกเคี้ยวอร่อย
มันจะเป็นรูปอะไร
มันจะเป็นรูปหรือเปล่าก่อน
นัชชา ชงกาแฟให้แก้วหนึ่งดิ
ได้ดิพี่เอาอะไร
วานิลาลาเต้
แหม คิดถึงไอ้รักมันนะดิ ไปสั่งเมนูเนี้ย
เออ คิดถึงมัน
นอกจากรัก ก็คิดถึงคุณแพมเหมือนกันเนาะ คุณแพมมาร้านเราทีไร ก็สั่งแต่วานิลาลาเต้ และรักก็ชงให้กินตลอดเลย
ป่านนี้ไอ้รักกับคุณแพมจะเป็นไงบ้างวะ
ก็ไม่เป็นไงอ่ะ หวานเจี๊ยบไปวันๆ
มึงรู้ได้ไงวะ
ก็ ไอ้รักส่งรูปมาอวดเมื่อวันก่อน
ไอ้รักก็ส่งมาให้หนูเหมือนกัน
เอ้ย แล้วทำไมกูไม่ได้อะ
ลืมมั้ง
อะไรวะไอ้รักมันลืมกูแล้วเหรอเนี่ยกูเป็นเจ้านายเก่ามาเลยนะเว้ย ไม่แดกแม่งละวานิลาลาเต้ ไม่คิดถึงแล้วด้วย
โอ้โหไม่เอาน่ะพี่ แก่แล้วอย่าไปงอนเด็กมัน
ไอ้พิมพ์ มึงอยากโดนไล่ออกใช่ไหม
โอ้ เดี๋ยวก็ออกแล้วจะไปเป็นดารา
ใช่จะไปเป็น TikToker เหมือนกัน
นี่พวกมึงจะออกกันหมดเลยเหรอ แล้วกูอ่ะ กูอยู่ยังไง
พี่ก็ออกด้วยดิ
นี่มันร้านกู
คือพี่มัวแต่วาดรูปอะไรของพี่เนี่ยแอปแตกอยู่งั้น
ไม่วาดละ
วาดมาตั้ง4 ปีเขายังไม่ได้สักรูปเลยพี่
ตั้งใจจริงปะเนี่ย
ขายก็ขายไม่ได้
คนอุตส่าห์คิดถึง
คุณเนเน่ มาที่นี่ทำไมคะเนี่ย โอ๊ตบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวไปรับ
ฉันผ่านมาแถวนี้พอดี ก็เลยแวะมา
จงใจมาหา ก็บอกมาเถอะค่ะ
แล้วที่เธอนัดฉันวันนี้ จะพาฉันไปไหน
คุณเนเน่อยากไปไหนล่ะคะ
ฉันถามเธอก่อน เธอก็ต้องตอบฉันก่อนสิ
ไปเดทค่ะ วันนี้ไม่ใส่ส้นสูงเหรอคะ
ใช่ วันนี้อยากใส่ผ้าใบ อยากลองอะไรใหม่ๆบ้าง
นี่โอ๊ตได้เห็นคนแรกเลยปะคะเนี่ย
ใช่
เหมาะดีนะคะ
ก็แน่อยู่แล้ว ฉันซื้อมาแพง
เปล่าค่ะ โอ๊ตหมายถึงส่วนสูงคุณเนเน่ พอไม่ใส่ส้นสูงแล้ว พอดีกับโอ๊ตเลยค่ะ โอ๊ตชอบ
นี่ เธอจะหาว่าฉันเตี้ยเหรอ
เรียกว่าตัวเล็กดีกว่า
เธอสูงเกินไปต่างหาก
อย่าเพิ่งงอนสิคะคุณเนเน่ รอโอ๊ตด้วยไปเดทกันค่ะ
ที่รักคะ ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นสักทีนะ
โดนขนาดนี้ จะไม่ตื่นได้ไง
พี่ชอบแบบนี้จัง
ชอบอะไรคะ
พี่ชอบ ที่รักขี้เศร้า
ชอบ พอจะได้แอบจูบเหรอ ถ้าพี่แพมชอบแบบนี้ ก็บอกรักสิคะ รักจะเป็นให้ทุกวันเลย
บอกรักเหรอ ก็ได้ พี่รักรักนะคะ
รักก็รักพี่แพมค่ะ
ไป ถึงเวลาแล้ว ไปอาบน้ำกันดีกว่า วันนี้เราต้องไปเป็นครูอาสานะ เดี๋ยวจะสาย
ถ้ากลัวสาย ก็ไปอาบพร้อมกันสิ
แล้วต้องให้พี่อาบให้ด้วยไหม สบายจริงๆนะเรา
แล้วได้ไหมคะ
ได้สิคะ จะอาบให้สะอาดเลย
อืม
อาบน้ำกัน
จะได้ไปไหม
ไหนเด็กๆอ้าปากให้พี่ดูหน่อยสิคะ มีใครฟันผุไหมเนี่ย โอ้ยฟันผุเหรอ
วันนี้เรามาวาดอะไรกันดี มีใครอยากวาดอะไรไหม
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ เฮลิคอปเตอร์ ต้นไม้
ไหนสอนว่าไงแปรงฟันต้องแปรงยังไง ฟันบน ฟันบนต้องแปรง ฟันล่างอะ ต้องแปรง เก่งมาก
โอเค งั้นพร้อมไหม เอาดังกว่านี้อีก โอเค งั้นลุย
ลุยเลย
โอ้น่ากินจัง
อยู่แล้ว รักเป็นคนหมักหมมนะ
กินเยอะๆเลยนะ กินเข้าไปเยอะๆเลย
พี่แพมไม่กินบ้างเหรอคะ
รักนั่นแหละ กินเข้าไปเถอะเติมพลัง
พี่แพม พูดซะ เหมือนรักเป็นเด็กเลย
ก็ในสายตาพี่ รักก็ยังเด็กอยู่นี่นะ
เอ้าวาดหมีไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
พี่คนสวยเป็นแฟนกันเหรอคะ
อยากรู้กันจริงๆเหรอ
พวกพี่อะ แต่งงานกันแล้วจ้า
เจ๋งไหม ดูไปกินข้าวเถอะ
So good, baby, so good, so good.
มองอะไร มองแฟนพี่เหรอ คนนี้ของฉันจ้ะ
พี่แพ้ โดนจับแปรงฟันทุกวัน
เป็นแฟนหมอฟัน ก็ต้องดูแลฟันให้ดีสิคะ เข้าใจไหม
แต่ รักแปรงเองก็ได้
ก็รู้ แต่พี่อยากแปรงให้นี่ ไม่ได้เหรอ
ก็ยอมมาตลอดนี่
อ้าปากเลย อ้า
อ่า
อืม กินอะไรมาคะเนี่ย
อืมไม่กินเลย
อืม
อืม หนาวอ่ะขอกอดหน่อย
โอ้ โห ทำไมขี้อ้อนขนาดนี้เนี่ยฮะ พี่มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
มาเร็วหน่อย
รัก
อืม สะอาดยัง
ได้แล้วค่ะ อืม ฟันสวยนะเนี่ย
ก็มีแฟนเป็นหมอฟันเนี่ย
อยู่นิ่งๆข้างในทีนะ เสร็จแล้ว บ้วนปากกัน ไหนดูซิ
ผ่านไหมคะ
อืม แบบนี้ผ่านค่ะ ไหนดูสิ นี่
ยัง
ขโมยจุ๊บเหรอ
เปล่านะ
ที่รักคะ
คะ พี่แพม
พี่รักรักนะ
รักก็รักพี่แพมเหมือนกันค่ะ
มันมากกว่าคำว่าที่รักที่ฉันยกให้เธอนะที่รักแค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ
คืนนี้
อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอนะที่รัก
ฝันดีนะคะ
เหมือนกันนะคะ ที่รัก
คนนี้เพียงแค่เธอ
ของรัก
ยังเป็นของฉันและเธอเสมอ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เหนื่อยเหรอ
เปล่าค่ะ
เป็นอะไร บอกพี่มา
รักแค่ใจหายอ่ะ ต้องจากห้องนี้แล้ว มันเป็นห้องแรกเลยนะ ที่รักอยู่ด้วยเงินของตัวเอง ห้องนี้ มันเต็มไปด้วยความพยายามของรักทั้งนั้นเลย
พี่เข้าใจความรู้สึกรักนะ งั้น วันนี้เรามาฉลองทิ้งทวนให้ห้องนี้กันไหม
ฉลองยังไงเหรอคะ
ก็ ปกติเวลารักอยู่ห้องนี้ รักกินเมนูไหนบ่อยสุด วันนี้เราก็กินเมนูนี้แหละ
เพื่ออะไรเหรอคะ
ก็ เพื่อให้ห้องนี้ได้กินเมนูนี้กับรักเป็นครั้งสุดท้ายไง
ได้เลยค่ะ ไอเดียพี่แพมเองนะ
อืม กินง่ายดีนี่ เหมาะกับห้องนี้นะ
ถึงมันจะดูง่ายๆ แต่มันก็ช่วยชีวิตรักไว้หลายครั้งเลยนะ
โดยเฉพาะช่วงใกล้สิ้นเดือนใช่ไหม
ใช่ บางเดือนอะแทบสิ้นใจ ดีนะที่มีตัวช่วย
ไม่ใช่แค่รักหรอก พี่ก็เหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นเมนูช่วยชีวิตยามฉุกเฉินเลยก็ได้
งั้น เรากินกันเลยไหมคะ รักเริ่มหิวแล้ว กลิ่นมันยั่วมาก
อืม กินเลย พี่ก็หิวเหมือนกัน
งั้นชนค่ะ
ชน
ห้องจ๋า ขอบคุณที่เป็นที่ซุกหัวนอนให้รักมาตลอดนะ หวังว่าจะคิดถึงกันบ้างนะ
เริ่มคุยกับห้องแล้วเหรอ
ก็คนมันผูกพันอะ
ไม่คุยกับนี่ไปด้วยล่ะ น่าจะผูกพันกว่านะ ช่วยชีวิตรักไปตั้งหลายครั้ง
โอ้ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าจะไปอยู่บ้านใหม่กี่หลัง เขาก็จะพาเต็งไปด้วย รักที่สุด ค่ะ
นี่กวนพี่เหรอ
เปล่า รักไม่ได้กวนซะหน่อย
โกหก
กวนนิดหน่อยไม่ได้เลยเหรอคะ พี่สาวหน้าสวย
ไม่ได้
อ้าว งอนเหรอ
อืม
งอด้วยได้ไหม เป่าให้ด้วย ก็ได้ อ่า ขอบคุณนะคะพี่แพม ที่รักรัก แล้วก็ขอบคุณเจ้านี่ด้วย ช่วยชีวิตไว้หลายครั้งเลย
ให้หมดถ้วยเลยไหม
ก็ได้นะ พี่แพมจะได้โตไวๆ ชอบจัง
หมายถึงมาม่าเหรอ
อืม
รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม ทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป สำหรับฉันมันถูกใช้เพียงแค่เธอ ตั้งแต่วันที่เราได้พบก็ได้รู้ว่าความคิดถึงมันเป็นอย่างไร เข้าใจคำว่ารักเพราะในวันนี้ฉันมีเธอและมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ใครจะมาแทนความหมายของคำว่ารัก แต่มันต้องเป็นเธอเท่านั้นมันมากกว่าคำว่าที่รักที่ฉันยกให้เธอนะที่รักแค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ Oh อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอนะที่รัก
Us รักของเรา Us รักของเรา
มันมากกว่าคำว่าที่รักที่ฉันยกให้เธอนะที่รักแค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่ รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ Oh อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอนะที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ Oh อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอนะที่รัก